หมานแล้ว หมาน เพิ่นออกอยู่หม่องจั่งซี้เนาะ โอ้ มาพ้อกับอีสานบ้านดุงกับยาย จะพามาเก็บเห็ด เห็ดตับเต่าพี่น้อง เห็ดตับเต่า อยู่นำเลาะคูนานี่ล่ะ หม่องเก่าหม่องเดิม ว้าว นี่มาพ้อดอกหนึ่ง บ่ได้เอาฮอดขากล้องมา เก็บไปซะก่อน ว่ามันสิบ่ได้ โอ้ย สองดอกบักใหญ่อยู่ทางพุ้นน่ะ นี่ดอกหนึ่งอะ หมานแล้ว ป๊าด เพิ่นเกิดตัวนี้ สองดอก โอ้ย ดอกนี้ ดอกนี้เน่าแล้ว ได้สองดอก พามาหาเก็บเห็ดเผิ้งขม แล้วก็มาหาเก็บเห็ดเผิ้งทาม มาหาเก็บเห็ดเผิ้งทามซะก่อน เก็บอยู่วางหั้นก็ได้สี่ดอก มาหาเลาะเบิ่งทางนี้ก่อน พอได้ตื่มกัน พอได้แกง นี่อิหยังคือส่งอุยุบาดนึง ป๊าด เห็ดตัวนี้ ยายได้เห็ดเผิ้งทาม โอ้ย ดอกหนึ่งนะ หมาน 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 เอาเห็ดมาแกงแล้วบาดนี่ พุ้นน่ะ เดี๋ยวเขาตัดขา ป๊าด มาเห็นหม่องนี้อีก พุ้นน่ะ ว้าว หมานแล้ว หมาน เห็ดเผิ้งทามหรือว่าเห็ดตับเต่าแล้วพุ้นน่ะ สวย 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 บริเวณเห็ดเกิดเป็นป่าแบบนี้ละ ฮกๆ บุ้ย ข้านมาเอาเห็นดอกหนึ่ง เนี่ย ป๊าด พี้ดอกนึงอะ โอ้ย งามเลย แต่แกงแซ่บอีหลี ย่างหามานำเลาะคันไฮ่คันนา หม่องเฮ็ดนาปังนี่ล่ะพี่น้อง สิได้สิหมานบ่ แต่เก่าเพิ่นเคยเกิดนำจั่งซี้ล่ะ เห็ดเผิ้งทาม หรือว่าเห็ดตับเต่า ปีนี้บ่รู้ว่าสิมีหรือบ่มี เห็นดอกหนึ่ง เข้ามาหาเบิ่งป่านี่ ลองเบิ่งว่าเพิ่นสิมีบ่ โอ้ ย้านบ่คืออยู่ดอก บ่มีจักดอก มาป่านั้นก็ได้ดอกเดียว เดี๋ยวได้ออกหาทางนอกพุ้นก่อนพี่น้อง บ่มี บ่มี หม่องนี้เคยมี ว้าว เห็นแล้วพี่น้อง ได้ดอกหนึ่ง โอ้ อย่างสวยงามเลยพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ โอ้ หน่อบักใหญ่ โอ้ หน่อว่าซั่น ดอกบักใหญ่เลยพุ้นน่ะ โอ้ เป็นตาแกงแซ่บอีหลีเด้ ได้เห็ด เห็นเห็ดเผิ้งทามอยู่ทางใต้ อยู่ทางใต้ อยู่ทางใต้พุ้นน่ะ สวยสวย เอาขึ้นไปไว้ซะก่อน ตรงนี้มีอีกสองดอก ปาด อย่างงามเลยพุ้นน่ะ หมานหมานหมานมื้อนี้ หมานเห็ดผึ้งทาม หรือว่าเห็ดตับเต่า ที่ดอกหนึ่งนะ โอ้ย เพิ่นออกอยู่หม่องจังซี่เนาะ ได้ตื่มกันสามสี่ดอกอยู่เลาะนี่ เลาะหาทางนั้นบ่มี เก็บใส่ตาก่อน โอ้ย มีแต่ดอกงามๆ พอได้แกง วานนี้บ่ได้มาซื่อๆ เด้นี่ เพราะซั่นนี่บ่ได้บานปานนี้ เกือบเต็มตาหน่อยแล้ว ไปหาพึ่งพุ่นซะก่อนบาดนี้ มีหม่องหาอีกสองหม่อง ปาด มาพ้อเห็ดยูคาบัดนี้ มาหาเห็ดเผิ้งทามแล้วมาพ้อเห็ดยูคาอยู่เทิงภู เป็นได เอาได้อยู่ อู้ ดอกมันคือใหญ่คักใหญ่แน่อีหลีเด้พุ่นน่ะ อุ้ย ดอกนี้เฒ่าแล้ว ลองมาหาป่านี่ลองเบิ่งบาดนี้ เมื่อวานนี้ก็ได้สองสามดอก เวลาเห็ดยูคาเกิดเพิ่นก็เกิด เกิดพร้อมกันนี่ล่ะ มีบ่ป่านี่ ส่องเบิ่งป่านี่บาดนี้ นี่ ตื่มกันจักดอกสองดอกบ่ โอ้ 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 ช่วงนี้เป็นตามีแท้ โอ้ย บ่มี มีเห็ดเผิ้งขมดอกหนึ่ง เห็ดผึ้งขมดอกเดียว เห็ดผึ้งทามบ่มีจักดอก อันนี้มาพ้อเห็ดผึ้งทามดอกหนึ่ง โอ้ย ว่ามันสิบ่ได้หม่องนี้ ได้มาตื่มกันจบเจือ บ่คักบ่เห็นเกือบเหยียบ โอ้ บ่แม่นพุ้นว่าดอกหนึ่งน่ะอยู่ทางใต้พุ้นว่า โอ้ย เทิงหมานเห็ดยูคาเด้ออยู่เลาะนี่ พุ้นน่ะ เดี๋ยวเบิ่งคือแวบๆ คือจั่งเห็ด มึงเอาไม้ออกก่อน แม่นบ่ โอ้ แม่นอีหลี โอ้ย แม่นอีหลีตัว นี่แน่ ดอกงามเลย นั่น โอ้ ดอกอย่างสวย ว้าย ว่ามันสิบ่ได้เนาะ ได้คือเก่าตัวนี้ หมาน หมานคือเก่า ทางนี้ก่อน อ๋อ ย่างลงมาทางนี้ก็มาเห็นอีกดอกหนึ่ง ดอกอ่อนๆ อุ้ย มาสองรอบแล้วยังบ่เห็นเนาะ นี่ รอบนี้ก็ยังเห็น บริเวณเห็ดเกิดก็มีส่ำนี่ล่ะ มันเกิดเห็ดดีดี เก็บเห็ดยูคาออกจากกะต่าก่อน เพราะว่าสิได้ใส่เห็ดเผิ้งทาม ย่างไปส่องเบิ่งหม่องนั้นก่อน บาเทื่อมันมีอีก ได้สามดอกอยู่นี่ สามดอกหรือสี่ดอก สามดอก